สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีชวด ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในปีชวดนั้น ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนปีชวดนะครับในเดือนนี้คนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้นคุณจะต้องใจเย็นสักหน่อยโดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ในเดือนนี้อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานขึ้นมาได้ง่ายครับ เรื่องไม่เป็นเรื่องก็จะเป็นเรื่องขึ้นมาถ้าคุณใจร้อนวู่วาม เดือนนี้อาจจะมีการขัดแข้งขัดขาหรือมองโลกต่างกันมองโลกกันคนละมุม คุณจะต้องใจเย็นใช้เหตุใช้ผลนะครับความเห็นต่างนั้นเป็นเรื่องปกติขึ้นอยู่กับเราจะใช้เหตุใช้ผลเลือกเอาเหตุผลที่ดีที่สุดมาใช้งานได้ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับเรานะครับสำหรับคนที่ ทำมาค้าขายทำธุรกิจนั้นในเดือนนี้นะครับถ้าคุณจะมีการลงทุนอะไรเพิ่มเติมนั้นคุณต้องคิดให้รอบคอบหาความรู้ให้รอบคอบสักหน่อยนะครับและที่สำคัญในเดือนนี้พยายามอย่าไปร่วมลงทุนลงขันกับใครอย่าไปร่วมลงหุ้นกับใครโดยไม่จำเป็นนะครับไม่ว่าคนคนนั้นจะสนิทสนมกับเราสักเพียงใดหรือไม่ว่าคนคนนั้นนะครับจะเป็นญาติใกล้ชิดของเราก็ตามนะครับเนื่องจากว่าถ้าคุณมีหุ้นส่วนมีการลงทุนลงขันร่วมกันนั้นอาจจะเกิดปัญหามองโลกกันคนละมุมคิดกันคนละแบบแล้วทำให้เกิดมีปากมีเสียงกันได้ง่ายนะครับเกิดการเข้าใจผิดกันได้ง่ายโดยเฉพาะเกี่ยวกับผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ ในเดือนนี้สำหรับคนที่ทำธุรกิจนั้นคุณต้องพยายามที่จะใช้ความรู้เตรียมโปรโมชั่นใหม่ๆเอาไว้เพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะในเดือนนี้นั้นคุณอาจจะมีคู่แข่ง ทางธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมทำนายดวงชะตาให้คุณล่วงหน้าเป็นเวลาประมาณ1เดือนนะครับเพื่อให้คุณได้เอาไปใช้เป็น guideline ในการดำรงชีวิตเอาไปวางแผนบริหารจัดการชีวิตนะครับเพื่อให้ คุณประสบความสำเร็จในชีวิตเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นท่านใดเข้ามาติดตามรับชมรับฟังก่อนก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณเองด้วยนะครับ ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับในเดือนนี้อาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับดูเหมือนมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะบางคนอาจจะมีคู่แข่งเข้ามาด้วยเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องนิ่งต้องใจเย็นต้องพยายามสร้างเครือข่ายสร้าง connection ใหม่ๆนะครับแล้วต้องอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่มีอะไรให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้นะครับแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านั้นแหละครับที่จะมาเกื้อหนุนมาช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนที่จะต้องไปแข่งขันอะไรก็ตามนะครับในเดือนนี้คุณจะต้องพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้มากสักหน่อยถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เพิ่มเติมนะครับยากสักหน่อยเหนื่อยสักหน่อยแต่ต้องสู้ถึงจะเห็นผลนะครับ สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการงานทำในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถเป็นพิเศษนะครับถ้าคุณต้องการงานทำจริงๆเพราะฉะนั้น ปรับตัวเองพัฒนาตัวเองตั้งแต่บุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมนะครับแล้วความรู้ความสามารถ ให้พร้อมพกความมั่นใจไปให้เต็มกระเป๋าครับถ้าจำเป็นต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่หรือพึ่งพาใครในการที่จะสมัครงานการสอบสัมภาษณ์ต่างๆพึ่งได้พึ่งนะครับในช่วงนี้อย่ายิงอย่าทะนงตัวเกินไปนักนะครับการอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองแต่อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ได้แปลว่าไม่เก่งนะครับคุณจะต้องแสดงศักยภาพด้วยความสุภาพนะครับในการสอบสัมภาษณ์ถ้าคุณยกตนข่มท่านเมื่อไหร่โอกาสประสบความสำเร็จจะลดลงทันทีนะครับ ต่อไปมาดูกันต่อเกี่ยวกับการเงินบ้าง สำหรับการเงินนั้นนะครับถ้าพูดถึงในช่วงนี้คนปีชวดนะครับคุณจะต้องพยายามที่จะบริหารจัดการการเงินดีๆนะครับผมย้ำเลยบริหารจัดการการเงินดีๆเงินอาจจะเข้ามาช้าเงินอาจจะเข้ามาไม่ตรงเป้านะครับบางคน ที่ถูกหยิบยืมเงินไปเขานัดจ่ายนัดคืนในช่วงนี้อาจจะถูกเลื่อนกำหนดออกไปนะครับหรือบางคนนั้นอาจจะมีค่าจ่ายเพิ่มเติมเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับบางคนนั้นมีค่าใช้จ่ายของบุตรของบริวาร เข้ามาเพิ่มเติม อย่างที่นำเรียนนะครับถ้าจะลงทุนอะไรช่วงนี้นะครับคิดให้รอบคอบสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้รัดเข็มขัดนะครับอย่าสุรุ่ยสุร่ายอย่าซื้อความสุขมากเกินไปถ้าใคร จะต้องซื้อสินค้าหรือซื้ออะไรที่เป็นเรื่องใช้เงินมากนะครับ เลื่อนได้เลื่อนไปก่อนขยับได้ขยับไปก่อนนะครับให้เลยช่วงนี้ไปก่อนแล้วถ้ามีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณช่วงนี้ผมไม่แนะนำให้ยืมนะครับ ผมบอกคุณว่าคุณพยายามอย่าให้ยืมก่อนนะครับเพราะโอกาสที่จะได้คืนนั้นยากครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณเองนั่นแหละครับที่จะมีปัญหาการเงินแทนเขา สำหรับ เรื่องความรักนะครับเป็นเรื่องต่อไปคนที่โสดอยู่ในเดือนนี้ดูเหมือนจะเหงาๆสักหน่อยนะครับ เพราะดูเหมือนคุณยังไม่ลงตัวครับบางคนนั้นไม่พบไม่เจอคนถูกอกถูกใจเลยหรือบางคนพบคนถูกอกถูกใจแต่ยังไม่สามารถสานสัมพันธ์ยกระดับความสัมพันธ์ได้ บางคนนั้นคุณไปชอบเขาเขาไม่ชอบคุณ บางคนมีคนมาชอบคุณแต่คุณไม่ชอบเขาซะอีกนะครับมันยังไม่คลิกยังไม่ลงตัวครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ ทำงานครับ ทำงานจะดีกว่านะครับพัฒนาตัวเองดีกว่าถ้าชอบใครถูกอกถูกใจใครช่วงนี้นะครับให้คบเป็นเพื่อนก่อนรอจังหวะรอเวลานะครับอย่าพึ่งสุ่มสี่สุ่มห้าเปิดเผยความรู้สึกเปิดเผยความในใจนะครับเดี๋ยวเขาจะตกใจแล้วเขาจะเดินหนีคุณไปเสียเปล่าๆสำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ ในเดือนนี้คุณต้องพยายามดูแลเอาใจคนรักหน่อยนะครับเพราะมีโอกาสสูงที่คุณกับคนรักจะมองโลกกันคนละมุมคิดกันคนละแบบนะครับแล้วทำให้คุณกับคนรักนั้นอาจจะมีปัญหา ขึ้นมาได้นะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องขึ้นมาคนรักคิดมากครับอาจจะเหนื่อยล้าหรือตัวคุณเองที่คิดมากแล้วหลุดปากนะครับผมใช้คำว่าหลุดปากเพราะบางทีพูดในเรื่องที่ไม่ทันได้คิดนะครับแล้วทำให้คนรักคิดมากครับมันเกิดปัญหาขึ้นมาได้ง่าย คิดก่อนพูดจะดีที่สุดนะครับใช้เหตุใช้ผลให้มากสักหน่อย สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่นั้นในเดือนนี้นะครับบางคู่ก็มีข่าวดีเข้ามามีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นแต่ในเดือนนี้ต้องเตือนนะครับว่าคุณจะพูดจะจาอะไรนะครับเรื่องภายในครอบครัวต้องคิดให้รอบคอบสักหน่อยนะครับถ้าจะนำไปเล่าให้คนอื่นฟังมันจะสร้างปัญหาให้คุณได้เช่นเดียวกันนะครับพยายามอย่าเอาเรื่องภายนอกเข้ามาภายในครอบครัวมาสร้างปัญหาให้กับคนในครอบครัวของตัวคุณเองเพราะจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องขึ้นมาได้ง่ายนะครับเดือนนี้คิดก่อนพูดเหมือนกันนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรให้คิดถึงวันแรกที่พบกัน คิดถึงวันแรกที่รักกันคิดถึงวันแรกที่ตัดสินใจแต่งงานกันนะครับและคุณสองคนก็จะผ่านทุกปัญหาผ่านทุกอุปสรรคทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีครับ สำหรับสุขภาพนั้นในเดือนนี้คุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับความดันโลหิตผิดปกติหรือสายตามีปัญหาได้นะครับ จะอย่างไรการดูแลสุขภาพนั้นไม่ยากนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณนะครับคุณก็แอดไลน์และส่งข้อความว่าอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อ้อที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ